สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel กรอบเขตโทษนะครับ กลับมาพบกับโดโมอีกเช่นเคยในข่าวเช้ากรอบเขตโทษ ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2020 นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับ เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับ คลิปนี้ก็รายงานผลฟุตบอลเมื่อคืนครับ ก็มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีเกาโช มี ลาลิก้า มีบุนเดสลีกาครบถ้วนนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรารายงานกันในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าฝากเพื่อนๆด้วยนะในด้านล่างก็จะมีลิงก์ Facebook ของกรอบเขตโทษนะครับ ก็ฝากไปเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจของเรากันได้นะครับ เราเริ่มจากการรายงานผลคู่แรกก่อนเลยครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในช่วงเย็นๆนะไม่ใช่สิคู่นี้กี่โมงนะ 3 ทุ่มลืมนะไม่มีคู่เย็นนะเมื่อวานนะ เกมระหว่างเซาท์แฮมป์ตันและก็ everton ครับ everton โอ้โหผมว่าเพื่อนๆชาวแฟนตาซีเนี่ยโดนแกงกันยกใหญ่ครับ อันเช่ก่อนเกมบอกฮาเมสนะฮะ บอกว่าฮาเมสเนี่ยเจ็บลงไม่ได้นะครับ อ้าวกลายเป็นว่า ไปดูชื่อปั๊บเฮ้ยอ้าวเฮียตัวจริงเฉยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับชาวแฟนตาซีถือว่ากดไลค์เพราะว่า มาแกงกันใช่ไหมแพ้ซะเลยนะฮะเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันครับชนะเปิดบ้านชนะ everton ไปได้ 2-0 ครับโดยเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนำก่อนจากเจมส์วอร์ดพราวส์ครับซึ่งเริ่มจากจังหวะทุ่มและเจ้าตัวเนี่ยไปลากมาเองครับทำชิ่งกับแดนนี่อิงส์1ทีครับแล้วก็หลุดเข้าไปยิงครับ เสาไกลจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยไม่มีสิทธิ์เซฟครับสุดท้ายเป็น 1-0 ของเซาท์แฮมป์ตันนาที 26 ครับก่อนที่อีกราวๆเกือบๆ10 นาทีต่อมาครับ ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันจะได้อีก1ประตูจากทางด้านของเชอาดัมส์ครับจากแอสซิสต์ของแดนนี่อิงส์อีกแล้วนะคือแดนนี่อิงส์เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยได้2แอสซิสต์ครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่า ได้ไปนะครับคือจริงๆเนี่ยเกือบ 3-0 ด้วยแต่ว่ายังดีครับที่ VAR เนี่ยยึดไปตอนท้ายครึ่งแรกไม่งั้น 3-0 ไปแล้วเหมือนกันนะครึ่งแรกนะครับซึ่ง everton ก็พยายามบุกต่อเนื่องครึ่งหลังกลับมาสุดท้ายกลายเป็นว่า โดนแดงครับทางด้านของลูกาดีนเนี่ยพยายามที่จะวิ่งเข้าไปเอาบอลจากทางด้านของ อะไรนะใครนะไอ้คลายวอลเกอร์ปีเตอร์นะฮะพยายามเอาไปเอามานะครับไปเล่นงานซะสุดท้ายจานบอกอ่ะเอาแดงไปนะสุดท้ายก็เหลือ10คนตอนช่วงท้ายเกมนะฮะประมาณ20นาทีนะครับก่อนจบเกมเนี่ยต้องเล่น10คนก็เลย2ประตูมันก็เลยยากครับตามไม่ทันนะครับก็เลยจบเกมเป็นฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเก็บ3แต้มไปได้ครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทำให้เป็นการยัดเยียดความปราชัยนัดแรกให้กับทางด้านของ everton ของคาร์โล เชลติในซีซั่นนี้นั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าถูกใจชาวปืนใหญ่ด้วยนะเพราะว่า ก็จะ ตอนนี้ก็ทำให้ไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ไร้พ่ายแล้วนั่นเองนะครับหลังเกมครับอันเช่ได้มีการพูดถึงทั้งรูปเกมและเรื่องของลูคัสดีนครับที่ไม่ควรโดนใบแดงนะครับ อันเช่เนี่ยบอกว่า เราเล่นกันไม่ดีเนี่ยเซาแธมป์ตันเป็นทีมที่ดีกว่าและควรเป็นผู้ชนะ ก็ต้องมีบางทีที่คุณไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกันมันเกิดขึ้นหลังผลงานอันยอดเยี่ยมติดต่อกันของเราและตอนนี้เราต้องมองไปข้างหน้าด้วยสปิริตและความเชื่อเดียวกัน เราพยายามกลับเข้าสู่เกมเรา control เกมได้ดีในครึ่งหลังแต่ว่าใบแดงได้ตลกมากมันไม่ใช่เจตนาเลยชัดเจนว่าไม่ใช่การเล่นรุนแรงบางทีอาจเป็นแค่ใบเหลืองบางทีอาจเหมือนอย่างที่เป็นประเด็นกันคุยมันมาตลอดทั้งสัปดาห์ในเคสของพิกฟอร์ดริชาร์ลิซอนมันคือเรื่องของการตัดสินใจถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็ไม่ยุติธรรมเราจะอุทธรณ์อย่างแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่นะอันเช่ได้พูดไว้หลังเกมพูดถึงทั้งรูปเกมแล้วก็ใบแดงของลูกาดินนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเป็นเกมของ วูฟครับที่เปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับก็ถือว่าโอ้โหกว่าจะยิงกันได้ก็ท้ายเกมครับสู้กันไปกันมาครับวูฟก็คงเย็นใจแล้วเพราะลูกแรกเนี่ยนำตอนนาที 80 นะครับเราคีมิเนสเก็บตกตรงหน้ากรอบเขตโทษและยิงไกลสุดสวยครับขึ้นนำไปก่อนครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับนิวคาสเซิลสุดแสบครับเจคอบเมอร์ฟี่ครับยิงฟรีคิกปั่นอ้อมโค้งๆอ้อมกำแพงครับยิงเข้าไปเป็น 1-1 ช่วงนาที 89 สุดท้ายจบเกมครับเป็นวูฟและนิวคาสเซิลเนี่ยแบ่งกันไปทีมละ 1 แต้มนั่นเองนะจ๊ะส่วนต่อมานี่เป็นเกมบิ๊กแมตช์คู่ดึกดึกเนี่ย <laughs> ถ้าใครรอดูก็คือแบบก็ต้องมีง่วงกันบ้างแหละนะครับก็เป็นเกมที่ในด้านของอาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งก็ถือว่าสู้กันสนุกสนานนะครึ่งแรกต้องบอกว่าอาร์เซนอลดีกว่าครับสร้างโอกาสมากมายพยายามยิงประตูมีลูกที่ ลากาเซต ยิงเข้าไปแล้วน่าจะโหม่งใช่ไหมนะแล้วก็ล้ำหน้ากานิชาก้าล้ำหน้าแล้วก็มีพยายามยิงอีกหลายรอบเหมือนกันนะครับแต่ว่ายิงไม่เข้านะเลสเตอร์ถือว่าเหนียวนะครับ สุดท้ายเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยส่งตัวสำรองครับเจมี่วาร์ดี้ครับ ลงมานะฮะในช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็ยิงได้ครับนะเป็นลูกเปิดของ ซากิสอุนแดนะครับให้กับวาร์ดี้ครับก็ทำให้เลสเตอร์ขึ้นนำนาที 80 และจบเกมครับเป็นทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกครับในรอบ 47 ปีที่ เลสเตอร์ครับบุกมาเอาชนะอาร์เซนอลถึงบ้าน ถึงบ้านอาร์เซนอลเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้จบเกมเนี่ยเป็น ฝั่งของเลสเตอร์นะครับยังคงเกาะกลุ่ม top 4 นะตอนนี้ 6 นัดมีอยู่ 12 แต้มนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ 6 นัดอยู่อันดับที่ 10 ครับมีอยู่ 9 แต้มยังคงมีโอกาสที่อาจจะโดนสเปอร์นะฮะแซงได้เพราะว่าสเปอร์ยังไม่ได้แข่งนะครับหลังเกมทางด้านของไบรอัน โรเจอร์กับกุนซือของเลสเตอร์เนี่ยชื่นชมทางด้านของวาร์ดี้ด้วยแล้วก็พูดถึงเกมด้วยนะฮะเขาบอกว่าประตูที่ทำได้เป็นการผ่านบอลที่สุดยอดแต่ต้องชมการเคลื่อนที่ด้วยคุณภาพของอุนแดที่ผ่านบอลให้กับวาร์ดี้คือการเคลื่อนที่และจบสกอร์ยอดเยี่ยมนี่คือเหตุผลว่าทำไมทำให้เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขามักมีส่วนร่วมกับเสมอในเกมใหญ่ ซึ่งแสดงเห็นถึงระดับฝีเท้าของเขา เขาคือนักเตะระดับ World Class ผมโชคดีมากที่มีเขาอยู่ในทีม เราสมควรได้รับมัน เราต้องเจอกับทีมที่ดีมาก และการเก็บคลีนชีทได้ด้วยการเล่นที่มีคุณภาพ นั้นก็ถือว่าดีมากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่โรเจอร์พูดไว้หลังเกมนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมาครับเราข้ามลีกหน่อยครับ เป็นฝั่งของเกาโชเซเรอาอิตาลีครับ เหมือนว่าปีโลจะยังคงมีปัญหาครับ กลับมาในลีกเนี่ยคือโอเคแหละกลางสัปดาห์เจอเดนาโมเคียฟมันก็ถือว่ายังดีอยู่นะชนะมาได้ บุกไปชนะมาด้วยนะ ชนะ 2-0 เป็นประตูของโมราต้าเก็บ 3 แต้มได้ในเกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าพอกลับมาในลีกครับก็ยังมีปัญหาต่อเนื่องครับ คือเมื่อคืนเนี่ยก็สุดท้ายครับทางด้านของเวโรนาเนี่ย เปิด เรียกว่าบุกมานำก่อน 1-0 จากฟาวิลี่นาที 60 ครับ ยังดีที่ยูเวนตุสเนี่ยตีเสมอได้ช่วงท้ายเกม นาที 77 จากเดยันครูเซฟสกี้ครับ เป็น 1-1 สุดท้ายจบเกมครับ เป็น ทั้ง 2 ทีมเนี่ยแบ่งกันไปทีมละ 1 แต้มนะสำหรับฝั่งของยูเวนตุสและก็ทางด้านของ เวโรนานะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยในรูปก็อย่างที่เห็นนะครับ เมื่อคืนเขาใส่ชุดไอ้นี่เขาชุดที่ไป X อ่ะนะฮะ X กับอะไรนะแรปเปอร์ใช่ไหมนะฮะที่ทำ เสื้อ art หน่อยนะซึ่งถือว่าสวยนะ ผมว่าสวยนะผมเอาจริงผมว่าสวยทุกตัวเลยนะ นะครับจริงผมว่าเนี่ยของบาเยิร์นเนี่ยผมว่าจะซื้อเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวดูงบก่อน <laughs> เพราะว่ามันก็แพงอยู่แหละใช่ไหมล่ะพอยิ่งไป X กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ ฝั่งของเกาโชเซเรียนะครับ ต่อมาครับเป็นฝั่งของลาลิก้าสเปนครับ เมื่อคืนก็ถือว่าแอบเงียบเหงาหน่อย เพราะว่าไม่มีเรียกว่าไงล่ะ ก็บาร์ซ่ามาดริดไม่ได้เตะ เพราะเจอไปแล้ววันเสาร์นะครับ เมื่อคืนครับเป็นเกมที่กาดิสครับเปิดบ้านรับเบียเรอัลครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรือดำน้ำเบียเรอัลเนี่ยนะครับ ของอูไนอาเบลี่เนี่ยครับ เมื่อคืนเนี่ยถ้าหากว่าบุกชนะกาดิสได้นะครับ จะทำให้ เก็บ 3 แต้มและแซงขึ้นจ่าฝูงครับ จะมี 15 แต้ม มาดริดมีอยู่ 13 นะประมาณนั้นนะครับ ก็เลยถือว่า น่าเสียดายนะน่าเสียดายนะ สุดท้ายจบเกมเป็นเกมเสมอนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย BRL เนี่ยทีมเยือนที่เยือนกาดิสไปเนี่ยนะครับก็ทำให้อยู่อันดับที่ 2 ของตารางลาลิกาสเปนนะครับ ส่วนฝั่งของ บุนเดสลีกาเยอรมันครับ เมื่อคืนก็มี 2 คู่นะโวลส์บวกเปิดบ้านเอาชนะอาร์เบเลเฟล 2-1 ครับ แล้วก็เวเดอร์เบรเมนครับเปิดบ้านเสมอฮอฟเฟนไฮม์ 1-1 นะครับ ซึ่ง อย่างโวลส์บวกเนี่ยก็อยู่อันดับที่ 10 นะ แล้วก็บีเลเฟลอันดับ 14 นะเบรเมนอยู่ไหนเนี่ย เบรเมนอยู่อันดับ 6ก็ถือว่าไม่แย่มากนะครับ แล้วก็ ฮอฟเฟนไฮม์อยู่อันดับที่ 8 นะครับ ประมาณนี้สำหรับฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ซึ่งพอดีเนี่ยนะครับมีข่าวถึงบุนเดสพอดีนะ ก็เลยโยงเข้ามาหน่อยครับ เมื่อคืนนะมีการประกาศถึงเรื่องราวของการติดโควิดของแซชนาบรีครับ ซึ่งผมก็เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอนะฮะ เพราะว่าล่าสุดครับ แซชนาบรีเนี่ยกลับมาร่วมทีมบาเยิร์นทันทีครับ หลังจากตรวจเชื้อโควิด-19 ก่อนหน้านี้แล้วว่า มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นครับ ซึ่งการตรวจครั้งแรกที่เราเห็นกันคือการตรวจเป็นบวกครับ ถูกไหมตอนนู้นที่มีการประกาศเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าหลังจากการไปกักตัวเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าทางด้านของแซชนาบี้เนี่ยมีผลตรวจเป็นลบทุกครั้งครับ อ้าว งั้นกลายเป็นว่าครั้งแรกก็อาจจะผิดหรือเปล่า คือจริงเนี่ยพอตรวจแล้วนะครับ ในช่วงกักตัวเนี่ย นาบี้เนี่ยตรวจผลเป็นลบทุกครั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ นอกจากนี้ยังตรวจแอนติบอดีด้วยนะครับ ซึ่งผลออกมาเป็นลบเหมือนกันนะฮะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยหน่วยงานสาธารณสุขของมิวนิกเนี่ยสรุปได้ว่าผลก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นบวกของนาบี้เนี่ยครับ ก็เลย จริงๆแล้วเนี่ยคือความผิดพลาดและเป็นลบก็เลยมีการเลิกกักตัวนาบี้ทันที และทำให้แซชนาบี้นะครับจะกลับมาร่วมทีมบาเยิร์นทันทีนะฮะซึ่งก็จะร่วมทีมที่จะเดินทางไปรัสเซียเนาะจะต้องเจอโลโคโมทีฟมอสโกวันอังคารนี้นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับฝั่งของแซชนาบี้นะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยข่าวสุดท้ายของเราเนี่ยก็เป็นตำนานครับ คุณจะตำนานคุณจะเก่งแค่ไหนคุณก็ ต้องโดนโควิดอยู่ดีนะถ้าคุณไม่ระวังครับสุดท้ายครับเมื่อวานมีการประกาศว่าตำนานทีมชาติบราซิลอย่าง Ronaldinho ครับ นี่เนี่ยจอมลีลาเนี่ยนะครับก็ติดโควิด -19 เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวได้มีการกล่าวไว้หลังจากติดนะเขาบอกว่าผมมาอยู่ที่เบโล ฮอริซานเต้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาผมมาเพื่อร่วมงานอีเวนต์ตอนนี้เนี่ยตรวจโควิดออกมาเป็นบวกซึ่งผมยังสบายดีไม่ได้มีการแสดงอาการใดๆแต่ผมก็ไม่สามารถร่วมงานได้เราจะได้กลับมาเจอกันเร็วๆนี้อีกแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่นั้นของ Ronaldinho ได้มีการพูดไว้หลังจากติดโควิด -19 นะซึ่งก็หวังว่าจะหายไวๆนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ก่อนจากการฝากด้วยนะด้านล่างครับลิงก์ Facebook นะฮะของกรอบเขตโทษนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับ Facebook ของเรากันได้นะครับก็ ประมาณนี้คลิปนี้ครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมโดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ